สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงฉีเป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับทางพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับหากใครสนใจไปลุยกันได้นะครับไปดูเลยดีกว่าครับสามทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับเที่ยงคืนสี่สิบห้าในวันนี้นะครับฟุตบอลยูโรปาลีกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกครับให้เชียร์ทีมอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปได้เลยนะครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างการาบักครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นครับผลงานไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับสิบสามนัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปสิบสองเกมเสมอไปหนึ่งครับฟอร์มดีจัดๆเลยทีเดียวนะครับนี่คือเต็งแชมป์ในรายการนี้นะครับวันนี้นะครับจะนำทัพโดยปาติกชิกนะครับมีฟอเรียนเบิร์ตอามินแอดลี่จะเป็นสามประสานในเกมรุกนะครับมิดฟิลด์แดนกลางครับกรานิตชาก้าจับคู่กับปาลาซิออสครับแล้วก็แบ็คขวานี่จะเป็นฟริมปงแบ็คซ้ายอเล็กติวมาโดแผงเกมรับนะครับก็มีฮินคาปี้นะครับโจนาธานทาคอสนูผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นทางฮาราเดกกี้เลยครับวันนี้นะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างการาบักซึ่งห้านัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการนะครับชนะคู่แข่งไปสี่แพ้ไปหนึ่งฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดีเลยครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมอย่างการาบักผลงานช่วงหลังในการเล่นในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับสี่เกมหลังสุดในการลงเล่นครับชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะครับดังนั้นนะครับดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าเลเวอร์คูเซ่นครับหยุดยากจริงๆครับพวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆในฤดูกาลนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้จะสามารถบุกไปชนะเกมแรกได้ก่อนแล้วครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปได้เลยนะครับ มาถึงเกมคู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลครับอีกหนึ่งเต็งแชมป์ในรายการนี้นะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างสปาร์ตาปรากครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับชนะคู่แข่งรวดมาหกเกมติดต่อกันนะครับนาทีนี้ใครก็หยุดพวกเขาลำบากเหมือนกันนะครับตัวหลักๆวันนี้นะครับจะนำทัพโดยโคดี้กักโปครับฮาวิเอเลียตลุยส์คูมาร์ครับจะเป็นสามประสานในเกมรุกครับแดนกลางมีเอนโดนะครับโซบอสไลแมคคอนเนลเกมรับมีเฟอร์กิลฟันไดครับขวัญซ่าโจโกเมสแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นซิมิคัสผู้รักษาประตูเป็นทางเคเลเฮอร์นะครับวันนี้นะครับยกพลบุกไปเยือนสปาร์ตาปรากซึ่งห้านัดหลังสุดลงเล่นชนะคู่แข่งไปสี่นัดเสมอไปหนึ่งและสถิติในการเล่นในบ้านนี้ก็ยอดเยี่ยมครับไม่แพ้ใครมาสิบเจ็ดนัดติดต่อกันแต่อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลถึงแม้จะมีตัวเจ็บเยอะขนาดไหนก็ตามหันมาข้างสนามครับมีเจเก้นคล็อปยืนอยู่นะครับผมก็เชื่อว่าเจเก้นคล็อปเกมนี้ด้วยชื่อชั้นของลิเวอร์พูลนะครับก็ดูดีกว่าสปาร์ตาปรากก็มีดีพอแล้วครับวันนี้ที่จะสามารถบุกไปชนะทีมอย่างสปาร์ตาปรากได้คู่นี้เชียร์ลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีอีกคู่หนึ่งครับแต่เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกครับให้เชียร์ทีมอย่างเอสตันวิลล่าไปได้เลยครับวันนี้ยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างอาแจ็คสำหรับทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับชนะคู่แข่งรวดมาสามเกมติดต่อกันนะครับฟอร์มการเล่นปีนี้ถือว่าดีจริงๆครับการคุมทีมของอูไนเอเมรี่ครับวันนี้ตัวหลักๆครับนำทัพโดยโอลิวัสกินครับมูซาเดียบี้แดนกลางก็จะมีเจอ่า แดนกลางยังมีจอห์นแม็กกินนะครับมียูริทีเลมันดักลาสลุยนะครับแล้วก็เป็นทางเลออนไบลี่เกมรับนะครับก็จะมีโมเรโนลองเล่คอนซ่าแล้วก็มีทางแมตตี้แคชครับส่วนผู้รักษาประตูเป็นเอมี่มาติเนสชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มเลยครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างอาแจ็กซึ่งผลงานฤดูกาลนี้ไม่ดีซะเลยนะครับห้านัดหลังสุดลงเล่นครับชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งแล้วก็สี่นัดหลังสุดในการเล่นในบ้านครับชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวนะครับเสมอไปสามแต่ก็ถือว่าไม่แพ้เลยนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ากลางๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเปรียบเทียบฟอร์มกันณชั่วโมงนี้นะครับวิลล่าดีกว่าเยอะมากก็เชื่อว่าเกมนี้วิลล่ามีดีพอแล้วครับที่จะสามารถบุกไปชนะทีมอย่างอาแจ็กถึงถิ่นได้แล้วครับดังนั้นคู่นี้เชียร์วิลล่าไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้เตะในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีหมดเลยนะครับยูโรปาลีกสองคู่ครับเชียร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ลิเวอร์พูลส่วนคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเชียร์แอสตันวิลล่าไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่มาชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของทางไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ